พี่จินเป็นยังไงบ้างคะครอบครัวค่ายครอบครัวสุขภาพดี
ค่ะการได้มาค่ายครอบครัวสุขภาพดีครั้งนี้นะคะก็เป็นการ ร่วมกิจกรรมครอบครัวแต่ละครอบครัวให้ได้มาอยู่รวมกันได้มาปรับใช้ชีวิต ให้เด็กได้รู้จักการเข้าสังคม จากเด็กที่อยู่บ้านไม่กินผักก็ มาที่นี่ก็สามารถกินผักได้มากขึ้นได้เรียนรู้วิธีการ ออกกำลังกายที่ถูกต้องจากที่เราไม่รู้ว่าเรายืดตัวได้ขนาดไหนโอ้เราสามารถยืดตัวได้ขนาดนี้หรออะไรเงี้ยแล้วก็ การใช้อุปกรณ์ในการออกกำลังกายง่ายๆโดยการที่ไม่ต้องไป เสียตังค่าเข้ายิมฟิตเนสใช่
ไปเข้ายิมไปใช้เครื่องอะไรแพงๆอ๋อ
แค่มีไม้ท่อ PVC อันเดียวเราก็สามารถยืดหยุ่นตัวได้ละ
กิจกรรมก็ดีฮะทำให้ พวกเราได้มีการสันทนาการกัน ฮะ มีการรู้จัก คนทั่วไปว่าเขาเป็นอยู่กันเป็นยังไงฮะมาอยู่ร่วมกัน
ค่ะ
แล้วก็สลัดความคิดเห็นกันครับ
ค่ะ ค่ะ
ประทับใจการต้อนรับของทีมงานค่ะแล้วก็ การจัดโปรแกรมที่เป็นตาม step ตามที่แบบว่าความเหมาะสม ต่อระยะเวลาแต่ละช่วงนะคะ โอเคมากเลยต้องปรับเปลี่ยนเอาเนี้ยไปใช้ในปรับเปลี่ยนในชีวิตของเราเลย
ค่ะ
ตั้งเป้าไว้นะฮะ 1เดือน
ตั้งเป้าไว้เลยค่ะ
<laughs> 1 เดือนฮะ
1 เดือนจะต้อง
สุดยอดมาก
ลดน้ำหนักจะต้องลงไปจะต้องหุ่นแบบพอดีจะต้องแข็งแรงอะไรเงี้ย
สุดยอดมากไม่แน่1 เดือนหลังจากนี้อาจจะมีคนไปเคาะประตูบ้านแอบดูอะไรอย่างงี้นะคะ
ได้เลยค่ะได้เลย <laughs> ได้เลย
เอาฟังเด็กๆบ้างพี่ปานสนุกไหมคะลูก
สนุกค่ะ
สนุกอะไรบ้างมาค่ายนี้สนุกยังไงคะ
ได้เล่นน้ำ
เล่นน้ำ
จักรยานครับ
ออกกำลังกายขี่จักรยานครับ
ถ้ามีอีกจะไปอีกไหมคะ
ไปค่ะ
โอ้โห
ได้ยินชื่อว่าค่ายครอบครัวสุขภาพดีเราก็ ไม่รู้เหมือนกันว่าจะมีอะไรบ้างให้เราให้เป็นครอบครัวสุขภาพดีได้อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ต้องขอบคุณกิจกรรมดีๆอย่างนี้คือขอบคุณทั้งทางรายการคุณ Saisawan แล้วก็ทางสสสเพราะว่า สิ่งหนึ่งที่เราทำไม่ได้แน่นอนแค่3วันกับ2คืนแต่กิจกรรมหลากหลายมากคือแค่3วัน2คืนได้ทั้ง กำลังกายกำลังใจอาหารทั้งหมดเลยทุกเรื่องซึ่งถ้าเรากลับไปทำเองหรือจะหาความรู้เรื่องพวกนี้ด้วยตัวเองที่บ้านเนี่ยไม่รู้ว่าเดือนหนึ่งจะครบทุกหัวข้อที่ <laughs> อยู่ใน3วัน2คืนนี้ไหมก็ต้องขอบคุณ คนคิดรายการนะคะที่แบบจัดกิจกรรมดีๆอย่างนี้ขึ้นมา
เราได้อากาศบริสุทธิ์ค่ะสำคัญที่สุด
เนาะได้มาฟอกปอด
ได้มาฟอกปอดถ้าอยู่กรุงเทพไม่มีอากาศอย่างนี้ออกจากบ้านเจอแต่ควันรถมาที่นี่โชคดีอากาศดีมาก
ค่ะ
ต้นไม้ก็เยอะ
พอไปมาเนี่ยได้ทำกิจกรรมแต่ละอย่างก็คือ กิจกรรมทุกอย่างอ่ะทำได้ทั้งครอบครัวคือทั้งเด็กเลยผู้สูงอายุก็คือทำร่วมกันได้ซึ่งถ้าเราอยู่บ้านเนี่ยเราไม่มีโอกาสได้ไปสถานที่ที่แบบทำกิจกรรมร่วมกันได้อย่างนี้เยอะมันมีน้อยมากครับ
เนียนๆไป อืม อืม
พอมานี่ปุ๊บเราก็ได้ออกกำลังกายด้วยกันได้แบบเสริมสร้างความสัมพันธ์เพิ่มขึ้นกับครอบครัวได้เงี้ยก็ดีครับ
อืม ค่ะ
แล้วก็ชอบพวกการออกกำลังกายที่เขาให้แบบท่าต่างๆที่เราสามารถกลับไปเล่นเองที่บ้านต่อได้โดยแบบ
อืมอืมอืม
ไม่ต้องเสียอะไรมากมายใช้แค่แบบกระบองหรือไม้พลองเล็กๆแบบ
อืมอืมอืม
handmade ทำมือเองได้อะครับขอบคุณทุกครอบครัวนะครับที่ ให้ความ เป็น friendly แล้วก็การทำกิจกรรมร่วมกันก็คือไม่มีปัญหาอะไรเลยอะครับทำทุกอย่างได้ราบรื่น
สนุกสนาน
แล้วก็ enjoy กับกิจกรรมทุกกิจกรรมเลยอะครับ
อยู่ที่บ้านเราจะมีบทบาทคุณพ่อคุณแม่อยู่ที่ทำงานมีบทบาทนู้นนี่นั่นโน้น
อืมอืมอืม มีหัวโขนเนาะอืม
ใช่ใช่แต่มาที่นี่คือทุกคนก็เป็นตัวของตัวเองแล้วทุกคนก็มาทำกิจกรรมร่วมกันอะไรอย่างเงี้ยคือได้เห็นเนื้อแท้ของกันและกันความปรับตัวเข้าหากันวันแรกเงี้ยอาจจะมีกุกกักกุกกักจากที่ยังไม่เคยเจอยังไม่รู้จักกันมาอะไรเงี้ยแต่วันสุดท้ายนี่คือแบบ
อืม เออยังไม่รู้จัก
เป็นหนึ่งแล้ว
ค่ะ
คือกลับไปด้วยรอยยิ้มสำหรับทุกๆครอบครัวอย่างเงี้ยค่ะ
ทุกครอบครัวที่มาในเนี้ยประทับใจทุกคนแล้วก็ทีมงานแล้วก็คุณหนิงค่ะ ดีใจที่พ่อเขา จากอยู่บ้านเครียดๆบ้างอะไรเงี้ยค่ะกับข้าวอะไรไปเรื่อยเปื่อยเขาก็เลยเหมือนปลดปล่อยโอ้โหเต็มที่ลันลา น้องโฟกลับไปน้องโฟบอกคุณแม่ น้องโฟก็จะพยายามช่วงเย็นจะไปออกกำลังกายด้วยกัน แล้วน้องไอซ์ที่เขาไม่ค่อยทานอาหารเช้าอะไรเงี้ยก็จะปรับเปลี่ยนพฤติกรรม แต่บอกเขาว่าเนี่ยตรงเนี้ยที่พาพวกคุณมาเนี่ย สุดยอด สุดยอดจริงๆ รายการนี้ยอมรับเลยค่ะ และที่บ้านจะจำอาจารย์สง่าได้ว่า ในตู้เย็นหนึ่งเราจะไม่มีหมูสามชั้น
<laughs>
แน่นอนค่ะ จะไม่มีจริงๆคราวนี้ แล้วเครื่องปรุงที่เราติดอ่ะไม่ว่าจะเป็นคนอเป็นอะไรแล้วแต่เราจะไม่มีเราจะลดเราจะเลิก
ลด ลดละเลิก
เราจะเลิกเพราะบอกตกลงกับพ่อแล้ว แล้วน้องโฟ
น้ำปลาจะเอาไปซ่อน
ไก่วันละหนึ่งตัวเนี่ย คือน้องโฟเนี่ยต้องแม่ขอเลยว่า เนี่ยนะคุณต้องไม่ละหนังหนึ่งอะไรก็ต้องไม่ได้
เย
เขากินไก่วันละตัวค่ะ
้
จริงๆ ต้องเปลี่ยนพฤติกรรมลูก
ค่ะ
แล้วก็น้องไอซ์ด้วย
เคยหลังย่อ แล้วได้มาพบกับอาจารย์ ที่ทำการสอน ผมก็ประทับใจแกสามารถทำให้เรา ใช้อุปกรณ์ง่ายๆ แล้วก็ หาได้ราคาไม่แพง แล้วก็ลองทำสองสามจากที่มาทำประมาณ2 วันนี้นะครับ ก็ได้ผล ดีขึ้นครับ
พอพี่ staff เขาแจกใบบนรถด้วยก็ ฟังธรรมะนะ ปลูกต้นไม้นะ โยคะ เอ๊ะมันจะสนุกจริงไหม แต่พอมาได้ทำจริง ๆ ก็สนุกมากครับ มันไม่น่าเบื่ออย่างที่คิดฟังธรรมก็ได้ข้อคิดอะไรหลายอย่างมากครับผม
สิ่งที่ประทับใจนะครับคือ การออกกำลังกายกับกิจกรรมครับ
นี่
แล้วก็อาหารด้วย
ก็คือประทับใจทีมงานแล้วก็กิจกรรมต่างๆมีประโยชน์มากโดยเฉพาะ กิจกรรมที่อาจารย์สง่าดามาพงศ์สอนให้ทำเมนูง่ายๆก็คือยำส้มโอไตรลง ซึ่งผมว่าทำได้ทุกครอบครัวแล้วก็ทุกคนมีส่วนร่วมทำให้ทุกคนมีส่วนร่วมแล้วก็ มีคุณค่าทางร่างกายมากเลยทำได้ง่ายแล้วก็กิจกรรมที่ว่าครอบครัวหัวใจธรรมะ
ครอบครัวหัวใจธรรมะ
ก็ชอบมากเพราะว่าเด็กๆอย่างลูกเนี่ยเขาฟังแล้วก็ชอบมากเขาซึ้งเลยเมื่อวานน้ำตาไหลเลยอ่ะ
อืมอื
<laughs> เพราะว่า
ม
พระอาจารย์บอกว่า เราจะดูใครว่าดีไม่ดีเนี่ยดูที่ความกตัญญู
อืม
ถ้าความกตัญญูเป็นเครื่องหมายของคนดีแล้วก็อาจารย์ก็สอนทุกอย่างเลย
อืม
เกี่ยวกับ ว่าทำยังไงสมาร์ทโฟนที่ลูกซื้อมาเนี่ยทำไมพ่อใช้เงินพ่อแม่ซื้อแต่ว่าไม่มีรูปพ่อแม่เลยมีแต่รูปเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
เด็กนะกระตุ้น
ฉุกคิดเลย
ฉุกคิดเลยผมว่ามาครั้งนี้เนี่ยครบจริงๆนะสุขภาวะทางด้าน จิตกายปัญญาแล้วก็สังคมที่เรา
ค่ะ
confirm กันว่าถ้ามาแล้วต้องได้ครบจริงๆผมว่าครบถ้วนเลยครับ
ค่ะ
ส่วนของเราก็คือ เน้นให้ลูกสาวออกกำลังกาย
อืม
เพราะว่าไม่ได้ออกกำลังกายมานานแล้วเพิ่งจะออกมา2
อืม
อาทิตย์ ก็เลยคิดว่าพอได้มาโยคะครั้งนี้ ก็คิดว่าน่าจะเป็นแรงจูงใจให้เขา ได้ออกกำลังกายทุกวันค่ะ เพื่อสุขภาพของเขาเอง
อืม
ก็คือเราจะมีวิธีการออกกำลังกายในรูปแบบที่แบบง่ายๆแล้วก็ ไม่ได้ใช้เงินมากแล้วก็ ทำได้ทุก แบบแม้กระทั่งตอนอยู่ที่บ้านไม่ต้องไปฟิตเนสอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
แล้วก็การทำอาหารอย่างที่อาจารย์สง่ามาสอนก็ เป็นผักรับประทานก็คือครบ5หมู่เลยแล้วก็มีผักครบ3สีแล้วก็ทำได้ง่ายๆทำทั้งครอบครัวทำด้วยกันทานได้ด้วยค่ะ
ค่ะ
ก็ได้อยู่ใกล้ชิดกับครอบครัวทั้งวันนะคะ
อืม
ก็คือปกติคุณพ่อจะออกไปทำงานก็ได้เจอกันแค่ตอนเย็นแต่อันนี้ก็ได้อยู่กันครบ3วัน2คืนเลยก็
อืม
ทำให้ครอบครัวอบอุ่นขึ้นรักกันขึ้นค่ะ
ตั้งใจจะไปปรับทั้งการบริหารร่างกายแล้วก็การทานอาหาร
อืม
ค่ะของสมาชิกในครอบครัวค่ะ
อืม
แล้วก็เด็กๆมาที่นี่ก็ได้กินผักแบบผักสดๆแล้วก็ได้แบบเขาปรุงอาหารแบบเอาผักมาทำยำทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเด็กเขาชอบกินยำอยู่แล้วเขาก็กินผักได้มากขึ้นค่ะ
ค่ะ
แล้วก็การออกกำลังกายนี่ชอบมาก <laughs> ที่ว่าเอา
อืม อืม
เขาเรียกว่าอะไรนะค่ะใช่ใช่ค่ะ
ท่อ PVC มาเป็นพลอง
ก็เหมือนกับว่าบริหารร่างกายได้ ในบ้านอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ ทำหาคือเวลาว่างปุ๊บเราก็ไม่ต้องไปหาสถานที่ที่ไหนเราก็ทำที่บ้านได้เลย
อืม
แล้วก็ปกติ อ่า เอ๋เขาชอบแบบปวดหลังอย่างเงี้ยปวดเมื่อยเขาก็จะกินแต่ยากินแต่ยาพอยาหมดฤทธิ์เขาก็ปวดอีกอย่างเงี้ยค่ะ พอเขาได้ท่าบริหารร่างกายอะไรได้ปรึกษาอาจารย์วิทยากรที่มาพูดเนี่ย เขาก็แบบว่าโอ้ดูเขาแบบดีใจมาก
happy มากมีเริ่มมีทางออกกับชีวิตแล้วอาจจะต้องห่างอาจจะห่างไกลยาได้มากขึ้นอันนี้ได้ทั้งพลองทั้งโยคะถูกไหม
happy มาก ใช่
ครับผม
อืม
ได้ยืดเส้นยืดสายจากส่วนที่เราไม่เคยยืดเลย
เออ
<laughs> ก็ได้ทำครับ <laughs> ในทริปนี้
อืม
มาที่นี่ได้ ออกกำลังกายด้วยกันได้ดูทีวีด้วยกันได้อยู่ด้วยกันนะคะ ได้กินข้าวได้นู่นได้นี่ได้ทำศิลปะร่วมกันเลยแบบเนี้ยค่ะ
ทำงานศิลปะ
ก็สนุกดีค่ะ
ค่ะ
แล้วก็มีความสุข ที่ทำได้ทำกิจกรรมร่วมกันค่ะ
ก็ขอขอบคุณทางสสสแล้วก็ พี่หนิงครับ
ค่ะ
ที่ให้โอกาสแบบนี้ครับ
ค่ะ
ก็ดีค่ะ ได้เพื่อนใหม่เยอะแยะ แล้วก็ มีความรู้อีกหลายอย่างอะค่ะ
ค่ะ
ขอขอบคุณทุกๆคนนะคะ ทั้งพิธีกรและที่มาด้วยกันคือไม่รำคาญให้ความเอ็นดูกับหลานสองคน
โอ้ ค่ะ
<laughs> ต้องขอโทษด้วยเด็กมันซน
เออ ค่ะน่ารักมาก
ค่ะ
เรียนไปวิ่งไปจับไป ก็ขอบคุณทีมงานนะคะที่ช่วยดูแล ในระหว่างที่แม่แบบอยากเรียนอยู่เนาะ ค่ะก็อย่างน้อยเราก็ ซึ่งจริงๆเนี่ยเรื่องพวกการดูแลเนี่ยเราก็รู้กันมาบ้างแล้วค่ะแต่ทีนี้การที่เราได้เรียนอย่างกับอาจารย์สง่าเนี่ยค่ะมันเหมือนเป็นเทคนิคเนาะให้เราได้แบบว่าทำยังไงให้คนที่บ้านของเราเด็กๆที่บ้านของเราเนี่ยไม่กินขนมกับกรุบกรอบเนาะไม่กินน้ำอัดลมอะไร
เทคนิค อืม
กรอบอีกแล้วกูกรอบ
เงี้ยค่ะ ค่ะ แล้วก็อย่างเรื่องของการออกกำลังกายเนี่ยถามว่าทุกวันน่ะเรา หาเวลาออกกำลังกายยากเนาะ นอกจากแบบ เราต้องตื่นแต่เช้าจริงๆอะไรเงี้ยต้องไม่มีภาระเลยอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ออกกำลังกายอย่างน้อยวันนี้ที่เรามาเนี่ยเราก็ได้รู้วิธีการออกกำลังกายในเรื่องของ
เออต้องไม่มีภาระอะไรเลยอ่ะ
โยคะ การใช้แล้วก็การใช้พลองอะนะคะอันนี้เราก็ต้องไปหาทีนี้ก็อยู่ที่ตัวเราละเราต้องไปหาเวลาที่จะทำเอาความรู้ที่เราได้ในวันนี้เอากลับไปทำ
อืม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  อืมอืม
ค่ะก็จริงๆตอนที่มาตอนแรกคือมาด้วยความที่แบบ ฉันจะมาทำอะไร
เออ
มาทำไม
สนุกไหมเนี่ยเออ
จะสนุกไหมเนี่ยแล้วลูกฉันอีกสองคนไม่ได้อยู่นิ่งอยู่เฉยเลย ก็ต้องแบบขอบคุณ ผู้ร่วมทริปครั้งนี้นะคะที่แบบไม่รำคาญเนาะ แล้วก็หวังว่าครั้งหน้า จะได้มีโอกาสมาร่วมทริปกับทางทีมงานอีกค่ะ
ได้อะไรจากคลิปนี้การเข้าค่ายครอบครัวสุขภาพดีบอกได้เลยว่ามันได้มากมายเกินกว่าที่หวังเอาไว้ด้วยซ้ำคือจริงๆแล้วเนี่ยการออกกำลังกายเนี่ยเราไม่รู้เลยว่าการออกกำลังกายที่เป็นการรักษาอาการบางอย่างอย่างคุณแม่เนี่ยเขาเจ็บใช่ไหมคะก็ได้คำแนะนำจากครูดา ซึ่งสอนโยคะนะคะทำให้เราได้มีความรู้สึกว่าเราต้องกลับไปทำเพื่อปรับปรุง แล้วก็รักษาอาการของเราให้มันดีขึ้น ส่วนการกินการทานอาหารให้ถูก หลักโภชนาการ ซึ่งบางอย่างเนี่ยเรามองข้าม
อืม
แต่ณวันนี้เรารู้แล้วว่า เราควรจะทำอย่างไรที่จะรักษาสุขภาพ แล้วก็ ให้ครอบครัวของเราเนี่ยมี ความแข็งแรง มีอาการที่สุขภาพดีไม่เกิดโรคภัย ซึ่งเป็นสิ่งที่เราทุกคนไม่ควรมองข้ามอยู่แล้วอะค่ะ
ขอบคุณครับที่มีกิจกรรมดีๆอย่างนี้สำหรับครอบครัวนะฮะ
เย่
แล้วก็ สำหรับลูกสาวผมกำลังจะเป็นวัยรุ่นด้วย
ค่ะ
ได้มา ฟังธรรมะบ้าง
เออ
ได้มาดู ความเป็นอยู่ของครอบครัวอื่นการพฤติกรรมแต่ละครอบครัวเป็นยังไงอะไรยังไงให้เขาได้เรียนรู้
มาเรียนรู้สังคมนะ
ใช่ครับใช่ เพราะว่าอยู่กันสามคนนี่ก็คือเราไปไหนไปกันไปด้วยกันใช่ครับใช่
อืม โลกใบเดียวอ่ะอืม
สนุกดีแล้วก็ได้แบบรู้ว่าเราควรจะทำยังไงให้แบบสุขภาพดีให้ร่างกายแข็งแรงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ไปใช้ที่บ้านได้ก็ดีมาก
ค่ะ ค่ะ
เราก็ได้เห็นความสามัคคีความรักที่แต่ละครอบครัวมีใช่ไหมคะมันทำให้เรารู้สึกว่า เราดีใจเนาะที่ได้มารู้จักกันแล้วก็ได้เข้ามาพบรู้จักคือได้มีการเรียนรู้ซึ่งกันและกันแล้วก็อะไรที่ครอบครัวเราไม่มีเนี่ยแล้วเราเห็นครอบครัวอื่นมีเรารู้สึกชอบเราก็คิดว่าเราจะนำไป
อืม
ปฏิบัตินำไปแบบ ใช้ในครอบครัวเราให้ชีวิตประจำวันของเราเนี่ยสมบูรณ์มากขึ้นนะคะ
อืม
ค่ะรู้สึกยินดีมากที่ได้มาค่ายนี้ พอมาเสร็จยังบอกเลยว่า อยากจะให้แบบคุณแม่ของเขามาด้วยแบบสุขภาพทั้งนั้นเลยคุณย่า
คุณย่าอืม
อะไรอย่างเงี้ยแล้วที่สำคัญก็คือ อยากให้ลูกมาดูครอบครัวอื่นว่าเขาเป็นยังไงเพราะสองคนเนี่ยปกติจะอะไรก็ต้องแม่ทำให้
อืม
ทานข้าวเสร็จแม่ก็เอาน้ำให้ทาน
อืม
จนกระทั่งเมื่อวานนี้
มาเห็นน้อง
ครอบครัว คุณแม่คุณพ่อเนี่ยคุณแม่กุ้งอ่ะน้องพีอ่ะ
น้องพีน้องลูกแก้ว
เขาไปเอาน้ำส้มข้างล่างใช่ไหมคะ
ค่ะ
เราก็ดูอยู่ว่าน้องเขาอ่ะ
จะแก้ปัญหายังไง
จะเอาหมด ก็จะไม่ถึงเรา
ค่ะ
เห็นเขาอย่างเงี้ยนะเขาวางของเขาเสร็จเขาก็เอียงโถอ่ะมาลินให้คุณแม่ตุ่ม
อ่า
ลินจนให้มันหมดเลยอ่ะแล้วเขาก็ปิดก๊อกแล้วก็ไปเอาน้ำแข็งให้แม่ตุ่มใส่ก็มาเล่าให้เขาฟัง ตะกี้นะคะ พอทานอาหารว่างสุดท้าย รู้จักไปเอาน้ำให้คุณพ่อคุณแม่แล้วค่ะ
ครั้งแรกในชีวิต
ครั้งแรกในชีวิตค่ะ
โอ้โห ขอเสียงปรบมือด้วย
แค่นี้ก็ ภูมิใจในรายการนี้มากแล้วค่ะ ที่ทำให้ลูกเราเปลี่ยนนิสัยได้
คือได้มาเห็นครอบครัวอื่นทำอะไรบ้างแล้วเราก็จะได้แบบปรับปรุงครอบครัวของเราให้ดีขึ้นว่า เราควรมีน้ำใจก็ต่อเพื่อนๆรู้จัก เกื้อกูลซึ่งกันและกันเข้าใจถึงแม้ว่าจะมีอะไรผิดพลาดบ้างเราก็ สามารถที่จะเข้ากันได้
ก็ดีใจค่ะที่มีค่ายครอบครัวสุขภาพดีขึ้นค่ะก็ได้ทำกิจกรรมร่วมกัน4 คนเป็นเวลาที่นานพอสมควร3 วันปกติก็2 ชั่วโมงอย่างเงี้ย
2 ชั่วโมงก็วงแตกแล้วอะไรอย่างนี้ ใช่ไหมลูก
ค่ะแล้วก็ให้คุณพ่อได้พักนะคะแล้วก็ออกกำลังกาย
อืม
ผมมาก็ หนึ่งก็ไม่มีตัวช่วยไม่มีย่ามาช่วยไม่มีปัญหาก็เขาก็ต้องแบบ
เคลียร์กันพ่อลูก
พึ่งใครไม่ได้ต้องเคลียร์กันเองใช่ครับประมาณนี้เขาก็จะไม่ต้องวิ่งไปหาย่าแล้วว่า ปวดข้ออย่างเงี้ยครับ
อ่า
ก็ดีครับได้ทำกิจกรรมร่วมกัน
อืม
ได้เที่ยวธรรมชาติที่ไกลๆเนอะเพราะว่าไม่ได้เที่ยวกันอย่างนี้มานานมากแล้ว
ไม่มีโอกาสทำแบบนี้
ครับ ส่วนมากก็เที่ยวตามห้างสวนสนุกตามที่เขาอยากไปเนี่ยครับไม่เคยได้พาเที่ยวธรรมชาตินานแล้วผมก็จะมีปัญหาคือข้าวเช้าก็ไม่ค่อยได้ทานเท่าไหร่อยู่นี้ก็ได้กินข้าวครบ3
อืมอืมอืม
มื้อได้กินอาหารครบ5 หมู่ได้ออกกำลังกายตอนเช้าไงครับก็ตอนผมขึ้นรถมาใหม่ๆก็ยังไม่ค่อยสนิทกับใครก็เก่งๆนิดนึงครับไม่ค่อยรู้จะพูดกับใครพอมาอยู่กัน3
<laughs>
วัน 2 คืนก็ทำให้สนิทกันเกือบทั้งครอบครัวก็ คุยกันยิ้มกัน
มีความสุขไหม
ทำให้มีความสุขเลยครับก็อยู่บ้านก็เจอแต่ลูกเจอแต่ย่าเพราะผมก็ทำงานที่บ้านด้วยก็เลยไม่ค่อยได้ออกไปไหนก็เจอแต่หน้าเดิมๆอย่างเงี้ยครับก็ได้มาเจอกับเพื่อนใหม่ๆเจอครอบครัวใหม่ๆที่เขาก็อยู่กัน
อืม
พร้อมหน้าพร้อมตากันก็รู้สึกดีครับ
แล้วทุกคนก็อบอุ่น
ครับผม
เหมือนกับได้รับพลังความอบอุ่นให้กันและกันเนอะ
ครับ ครับ
สนุกอยากมาอีก
อยากมาอีก
ชอบเล่นปาเป้ายิงตุ๊กตาปิ้วปิ้ว
วันนี้ก็มาเล่นยิงปืนกับภูผาปาเป้าว่างว่ายน้ำ
อืม
ได้มานั่ง
อืม อืม
ออกกำลังกายระบายสี
ค่ะ
ครอบครัวผมเป็นครอบครัวปิด
อืม
คือจะไม่กล้าที่จะพูดคุยกับครอบครัวอื่น
อ่า
แต่ผมมาที่นี่ผมมีอยู่ครอบครัวเดียวครับ คือครอบครัวสุขภาพดีทั้ง9ครอบครัวให้โอกาส ครอบครัวผมเนี่ยได้พูดคุยได้แลกเปลี่ยนแล้วก็ สิ่งสำคัญคือความห่วงใยที่มีโดยเฉพาะทางทีมงานด้วยทุกอย่างครับ สิ่งนี้ที่ผมประทับใจมากที่สุด ให้โอกาสครอบครัวผมตลอดเวลาให้เวลาให้ความรู้สึกให้ความคิด ให้ความรักด้วยกันครับ ครับผมสิ่งที่ประทับใจครับผม
ค่ะ ค่ะแบ่งปันความอบอุ่นซึ่งกันและกันนะคะ
ครับผมเพราะว่า สิ่งที่เรา ปิดตัวเองคือเราไม่กล้าครับ
อืมอืม
ไม่กล้าแต่พอมาที่นี่
อืม
ทุกคนให้โอกาส
ค่ะ
ครับให้โอกาสให้เวลาตลอดครับ
และกลับไปมันจะเปลี่ยนไปไหมคะ
อย่างน้อยผมเปลี่ยนแปลงกับ
คุณ
ลูกแล้วก็คนในบ้านที่สำคัญคือแม่ตัวเองด้วย
อืม
ครับผมสิ่งแรกที่ทำให้เราเปลี่ยนแปลงคือการพูดคุย ความห่วงใยแล้วก็ความรักต้องแสดงกันออกมาให้เห็น
ต้องขอบคุณคุณพ่อ ที่วันนั้นดูรายการแล้วเขาก็
สมัครมา
คิดที่จะสมัครเข้ามาทำให้ได้มาเจอคุณ Saisawan ที่นี่แล้วก็ทั้ง9ครอบครัวค่ะและทีมงานที่นี่น่ารักมากค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ได้มาใช้ชีวิตอยู่ด้วยกัน3 วัน 2 คืน รู้สึกว่าเป็นระยะเวลาที่ มันพอดีพอดีอะค่ะ
ได้เล่นกับเพื่อนๆค่ะ
อืม
แล้วก็
อืม อืม
ได้กินอาหารอร่อยอร่อย
เออพี่พีเติมน้องหน่อยลูกได้อะไรอีก
ชอบอะไรอีกลูก
ปกติก็เล่นกันแต่สองพี่น้องถูกไหมอืม
ตอนแรกจะให้น้องปั่นจักรยาน
เออ
ตอนแรกหนูไม่กล้าปั่นแล้ว พ่อบอกลองปั่นดู พอปั่นไปพอปั่นไปปั่นมาก็
ติดใจ
ปั่นเองคนเดียว
โอ้
ฝึกให้เขากล้าหาญครับ
ค่ะ
กล้าลองสิ่งที่เขากลัวก่อนพอเขาได้ลองเขาบอกมันไม่น่ากลัวอย่างที่คิด
ค่ะ ค่ะ
การมาเจอครอบครัวก็เหมือนกันมันไม่ได้ทำให้เขารู้สึกเกรงเลยแต่เขาคุยเขาเล่นช่วยนะหยิบนู่นหยิบนี่เขา
อืม
ตลอดครับ
เมื่อกี้คุณพ่อไม่อยู่ตอนที่แม่ตุ่มชมบอกว่าลูกมีน้ำใจมากๆมีน้ำใจมาก
ครับครับ ครับ เขาจะค่อนข้างเทคแคร์คนอื่นครับผม